โอเคครับผมก่อนก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจะแผ่ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมถังซาน 3D เช่นเคยเนาะก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าวิธีในการหาดอกไม้ 100,000 ปีเนี่ยหรือว่าสมุนไพร 100,000 ปีเนี่ยทำยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าดอกไม้เนี่ย100,000 ปีหรือว่าสมุนไพร 100,000 ปีเนี่ยยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยนะครับแต่ก็เผอิญว่าคิดได้ว่าเอ้ยตอนนี้มันก็ปลดล็อกเลเวล60 แล้วไงนะครับก็เลยน่าจะสามารถหาดอกไม้แสนปีเนี่ยแล้วก็ในส่วนตัวของแบบเอามาอัพตัวละครได้แล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นไงเผอิญว่าวันนี้เนี่ยไปรีวิวร้านค้าลึกลับนู่นนี่นั่นเผอิญว่าไปเห็นในส่วนตัวของดอกไม้ 100,000 ปีนะครับก็เลยจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆนะว่ามันสามารถหาได้ยังไงนะครับแล้วก็สามารถอัพได้ตัวละครเนี่ยต้องเป็นตอนไหนอะไรประมาณนี้นะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูด้วยกันเนาะผมขอแนะนำนะครับบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน 100% เพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันแล้วทั้งหมด6ปีครับแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนตัวของเกมถังซาน 3D และอีกหลายๆเกมเลยสามารถเข้าไปดูที่เพจได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่มีหยุดว่า 10 โมงเช้าจนถึงตี 2:30เลยนะครับโอเค หลักๆเลยนะครับเราต้องมาดูที่ตัวละครก่อนนะตัว
十。
我将是你最锋利的刀。
ละครเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเราจะไม่สามารถอัพในส่วนตัวของดอกไม้เนี่ยนะครับดอกไม้แสนปีได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับตัวละครผมเนี่ยตันที่ชั้นเอกใช่ไหมแล้วก็สามารถให้ดอกไม้ 50,000 ปี 10,000 ปีแล้วก็ 5,000 ปีได้สังเกตว่าสมุนไพรเนี่ยผมไม่สามารถอัพต่อได้มันต้องปลดล็อกเลเวล60ไงซึ่งผมเนี่ยยังไม่เลเวล60นะครับอะไรประมาณนี้ไงแล้วก็เราสามารถดูได้เนี่ยจากตรงนี้นะนี่ตรงนี้เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับนี่ตรงนี้เนี่ยอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับเนี่ยมันสามารถปลด limit นู่นนี่นั่นเนี่ยเราสามารถดูได้นะว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยระดับชั้นยอดของเราเนี่ยใช้ดอกไม้อะไรได้บ้างก็คือกุหลาบสวรรค์เนี่ย50,000 ปีใช่ไหม พอไปปุ๊บนี้เนี่ย ระดับอติชาติเนี่ยสามารถหาในส่วนตัวของดอกไม้เนี่ย100,000 ปีเนี่ยเอามาอัพได้ 100,000 ปีเนี่ยเราสามารถหาได้5อันสามารถบวกได้5อันเนี่ยตัวนี้เนี่ยระดับชั้นต่อไปเนี่ยคือใช้ในส่วนตัวของดอกไม้ 100,000 ปีแล้วนะครับแล้วก็ดอกไม้ 100,000 ปีเนี่ยสามารถหาได้จากตัวไหนที่ผมเห็นชัดๆเจนเลยคือเข้าไปที่ร้านค้าครับแล้วก็เข้าไปที่ร้านค้าปริศนา แล้วก็ร้านค้าสำนักครับซึ่งผมเพิ่งเห็นตรงนี้เว้ย ผมเพิ่งเห็นเลยตรงนี้เนี่ยนะครับอันนี้คือดอกไม้ 100,000 ปีนะเราสามารถหาได้จากสำนักเลยนะครับเนี่ยแต่ว่าข้อจำกัดของมันเนี่ยคือเราต้องผ่านด่านยากเย็นเนี่ยบทที่19ก่อนถึงสามารถซื้อได้แล้วมันบวกพลังโคตรเวอร์เลยครับบวกพลังโจมตีเนี่ย744ครับแม่งเวอร์แบบโคตรเวอร์สุดๆไปเลยครับดอกไม้ 100,000 ปีอ่ะ แล้วก็ผมไม่รู้นะว่าเป็นราย week ครับราย week เนี่ยคือ1สัปดาห์สามารถซื้อได้1ครั้งแสดงว่าคนที่สามารถซื้อได้เนี่ยคือแม่งไปไกลกว่าเพื่อนแน่นอนนะคือแบบหลักๆเลยคือผมเห็นแค่อันเดียวตอนนี้นะในส่วนของดอกไม้ 100,000 ปีนะ เนี่ยนะครับดอกไม้ 100,000 ปีเนี่ยผมเห็นแค่ร้านค้าสำนักนะ เนี่ยขนาดร้านค้าตัวนี้เนี่ยที่เป็นร้านค้ากิจกรรมอันใหม่เนี่ยยังไม่มีดอกไม้แสนปีให้แลกเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยร้านค้าสำนักเนี่ย1สัปดาห์สามารถแลกได้1ครั้งเนี่ยสำหรับใครที่ผ่านไปด่านยากเย็นเนี่ยต้องมาแลกเลยนะครับหลักๆแล้วจะมีประมาณนี้เลยกันต้องบอกก่อนนะว่าผมเพิ่งเห็นนะผมเลยเอามารีวิวสำหรับใครที่เห็นแล้วเนี่ยก็ขออภัยด้วยกันเนาะเพราะว่าผมเพิ่งเห็นแล้วก็เลยได้มาทำช้าเลยกันนะครับอันที่จริงเนี่ยมันน่าจะเข้ามาตั้งแต่ตอนอัพ patch level 60 แล้วแต่ผมไม่ได้สังเกตไงหลักๆประมาณนี้ด้วยกันโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily เฟซบุ๊กด้วยกันครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ